สวัสดีค่ะเบนนะคะ วันนี้เบนก็มาทำจมูกกับทางคิวนะคะ จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามดูกันดีกว่า
ชื่อเบนนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นผู้โชคดีจากกิจกรรมตามหาน้องคิวตี้นะคะ ได้จมูกฟรี เริ่มจาก Twitter ก่อน มีคนรีวิวว่าโอเค ตั้งแต่ทำจมูกมาเนี่ย เขาแทบไม่ต้องแต่งหน้าเลย แล้วจมูกอะทรงสวยมาก แล้วก็มีคนแบบว่า mention ถามเยอะมากว่าแบบทำจมูกที่ไหนที่ไหนที่ไหน เขาก็แปะมาค่ะว่าคิวก็เลยตามมาดูในเพจ Facebook ค่ะ แล้วก็เห็นกิจกรรมนี้ขึ้นมาพอดี ก็เลยเริ่มร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะดูรีวิวทำจมูก เรียกว่าทุกเคสดีกว่า ที่ทางคลินิกทำให้มันค่อนข้างสวย แล้วก็ธรรมชาติด้วย มันดูไม่ได้เป็นแท่งจนเกินไป มันก็แหมบเนาะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่รับกับรูปหน้าของเรา ต้องพูดว่าหนูเป็นคนที่มีพื้นที่ในหน้ากว้าง แล้วก็สันกรามค่อนข้างชัด เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามันมีสันจมูกขึ้นมา มันก็น่าจะรับกันได้ แล้วจะทำให้หน้าคมมากขึ้น บางทีถ่ายรูปหันข้างมันก็หายไปเลย <laughs> ถ่ายรูปหน้าตรงบางทีมันก็แบบเหมือนกับมันไม่มีมิติขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่สวย ชอบแบบเป็นทรงไม่ได้โด่งมาก ไม่ได้ปลายพุ่งมาก แบบว่าธรรมชาติธรรมชาติให้มันเข้ากับหน้าเราที่สุดแค่นั้นก็พอค่ะ เชื่อใจคุณหมอแล้วกัน เอาให้ใกล้เคียงกับที่เราคาดหวังดีกว่าค่ะ ตื่นเต้นเรื่องฉีดยาชาทำจมูกค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นคนกลัวเข็มมาก แล้วก็พอรู้ว่าที่นี่เนี่ยมีเทคนิคใช้ยานอนหลับก่อนที่จะฉีดยาชาก่อนทำจมูก ก็เลยทำให้รู้สึกสบายใจมากขึ้น สบายใจมากๆเลย ก็จะได้ไม่ต้องกลัวเจ็บแล้ว ฝากติดตามผู้โชคดีจากกิจกรรมตามหาน้องคิวตี้คนนี้ด้วยนะคะ ว่าจมูกจะออกมาปังแค่ไหน รอติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เบนนะคะ ผู้โชคดีจากกิจกรรมทำจมูกฟรี ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ จมูกตอนนี้ก็คือทรงสวยมาก คือมีแต่คนพูดว่าธรรมชาติมาก เหมือนไม่ได้ทำเลย แล้วมันก็เข้ากับหน้าเรามากๆ รู้สึก happy มากๆค่ะ จะถ่ายรูป จะแต่งหน้า จะอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายขึ้น แบบนิดเดียวมันก็ขึ้นมาแล้ว คือหน้ามันดูชัดขึ้นมากอะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย มันดูเป็นธรรมชาติของมันเองอะค่ะ แล้วเวลาเจอเพื่อนอะค่ะ ทุกคนก็จะพูดว่าสวยมากอะไรอย่างเงี้ย แบบธรรมชาติมากเลย แล้วก็ที่สำคัญคือเขาถามตลอดว่าแบบทำคลินิกไหน เออทำกับคุณหมออะไร ทำที่ไหน คลินิกอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย น่าจะไปทำบ้างราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เพราะว่าทรงมันสวยอะนะ ให้ทุกคนดู อืม เห็นไหม มันไม่ได้แบบว่าขนาดนั้น มันดูเข้ากับหน้าเราไปหมดเลย ชอบมากๆ ประทับใจสุดๆเลยค่ะ จ๊ะเอ๋เบนเองนะคะ คนนี้ไม่อยู่แล้วนะ เหลือแต่คนนี้ จะบอกว่าก่อนทำเป็นไง เปลี่ยนไปไหมคะ เห็นไหมว่ามันไม่มีมิติแล้วก็ไม่มีดั้งเลย แต่พอทำไปแล้ว เป็นไง แค่หน้าตรงก็รู้แล้วว่าโด่งถึงเชียงใหม่ ตอนนี้ก็ผ่านมาทั้งหมด สาม เดือนแล้วเนาะ จะบอกว่าหลังจากที่เราทำมาแล้วเนี่ย แทบไม่ต้องแบบแต่งหน้าทุกวันเลย แค่ทาลิปบาล์มออกจากบ้านแค่นี้ก็รู้สึกมั่นใจแล้ว ไม่เหมือนกับว่าเมื่อก่อนถ้าจะออกจากบ้านทีก็ต้อง อ้าวคิ้วต้องมาหน้าต้องมา ช่วงนี้ไปไหนคนก็ทักว่าหน้าหวานขึ้นนะเนี่ย ไปทำอะไรมาหรือเปล่า เพราะว่าใครๆก็ดูไม่ออกเพราะว่ามันธรรมชาติมาก ทรงสวยเป็นธรรมชาติต้องที่คิวค่ะ